เขาเป็นเรียกว่าชู้กับผมว่าความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือแจมไม่ยอมรับว่าเขาเคยคบหากับผม แล้วมันทำให้นิวอ่ะในสังคมของพวกเขาอ่ะเป็นคนบ้าแล้วผมยืนในแผ่นดินนี้ไม่ได้แล้วอ่ะว่าผมคบหากับเขาจริงๆเพื่อเพื่อพิสูจน์สิ่งนี้
แจมคบหากับแสตมป์ไหมชู้สาวอ่ะเคยไหมอ่ะ
เออ
ไม่ค่ะ หนูไม่ทราบเจตนาเหมือนกันค่ะ
คือว่าพอแจมเขาออกจากศาลเยาวชนและครอบครัวไปครับ เขาเขาสัญญากับนิวแล้วว่าเขาจะไปแก้ไขความเข้าใจผิดให้ว่า ว่าเขาเป็น
อืม
เรียกว่าชู้กับผมคือ แจมเนี่ยโกหกแก๊ปว่า ผมไปตามจีบ
อืม
แต่ความจริงไม่ใช่ผมคบหากับเขาจริงๆมีความสัมพันธ์จริงๆทีนี้มันทำให้ ไอ้ความชุลมุนวุ่นวายหลังเวทีมันเกิดไม่จบเพราะว่ามันกลายว่านิวอะ เป็นบ้าเป็นหลังไปคุกคามเขา
ใช่อืม
แต่จริงๆแล้วก็คืออยากให้แจมออกไปยืนยันด้วยตัวเองไอ้เรื่องเงินหนึ่งล้านอะไรนี่ไม่ใช่ประเด็นเลยแต่ว่าความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือแจมไม่ยอมรับ
อืม
ว่าเขาเคยคบหากับผมแล้ว
อืม
มันทำให้นิวอ่ะ ในสังคมของพวกเขาอ่ะ
โดนเข้าใจผิด
ใช่ครับเป็นคนบ้าแล้วผมก็เลยเนี่ยต้องออกมา
อืม
ผมต้องบอกต่อหน้าภรรยาผมตรงนี้ต่อหน้าประชาชนหกสิบล้านคนซึ่งผมเสียแบบ ผมยืนในแผ่นดินนี้ไม่ได้แล้วอ่ะว่าผมคบหากับเขาจริงๆเพื่อ เพื่อพิสูจน์สิ่งนี้ทำไมผมจะต้องโกหกล่ะอืม
อืม
ก็ขอยอมรับความผิดนี้ต่อหน้านิวตรงนี้เลยว่า ผมขอโทษเรื่องที่ผม <coughs> นอกใจ ไป คบหากับแจมนะครับผมยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ตอนนี้มันผ่านมาปีกว่าๆแล้วแล้วเราก็กลับมาทำความเข้าใจกันแล้วก็ เดินหน้าต่อแล้วครับก็ต้องขอโทษนะครับอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งที่วันนั้นขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ พูด ไม่ครบทุกประเด็นแล้วก็ ซ่อนประเด็นที่มีปัญหาเอาไว้คือผมได้นอกใจภรรยาจริงๆแต่ว่าพูดเฉพาะสิ่งที่ภรรยาผมถูก กระทำออกไป เท่านั้นนะครับเพื่อ อะไรก็ตามแต่ผมก็ ขอโทษทุกคนด้วยครับ
แจมคบหากับแสตมป์ไหมชู้สาวอ่ะเคยไหมอ่ะ
เออ
ไม่ค่ะ
แล้วในส่วนคำให้การที่เขามีการฟ้องเข้ามาที่ศาลเยาวชนเนี่ยเราต่อสู้ว่าอะไรครับ
ก็ให้การปฏิเสธค่ะ
ว่าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสามีโจทก์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมแสตมป์ก็ถึงได้มีการออกมาพูดว่าเขาคบกับคุณ
หนูไม่ทราบเจตนาเหมือนกันค่ะ หนูไม่เคยพูดถึงหรือว่าไปพูดว่าไปคบหาหรือเป็นอะไรกับเขาอะค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งทักมา แต่ว่าในส่วนของการตามจีบไหมหนูก็ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่ามันมันอยู่ที่เขาว่าเขาทักมาด้วยเหตุผลอะไร จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งแต่ ชั้นกระบวนการศาลจนจบไปพวกเราอยากเลิกยุ่งอยากเลิกข้องเกี่ยวกับอีกฝ่ายมากๆเลยค่ะถ้าจ่ายแล้วมันแยกย้ายจากกันไปได้แล้วไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวต่อกันอีกหนูก็ยินดีจ่ายอะค่ะกับ
ไอ้หนึ่งล้านจ่ายเพื่อให้จบความรำคาญทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิต
ใช่ค่ะหนูก็ได้รับผลกระทบมาตลอดเหมือนกันแล้วมันควรจะหยุดมันควรจะจบได้แล้วแล้วในเมื่อหนูจ่ายไปแล้วมันควรจะหยุดไหมคะ